สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับต้อนรับเข้าสู่อีสานคุยนัว ข่าวสารสาระความบันเทิงครับพี่น้องครับเกี่ยวกับเวียดวงบอลองบอลล่ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะข่าวสารเกี่ยวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหรือว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับทีมงานในสังกัดเครือของสาวน้อยสู้ผู้สุคนครับพี่น้องครับนำมาบอกกล่าวบอกจาอีกหนึ่งสื่ออีกหนึ่งช่องตรงนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เป็นหยังครับพี่น้องครับ นางยักษ์หมิว จังได้เว้ากับ อีหลาป๋อมแปมแบบนี้
<laughs> ปอมแปม ใหญ่คิดฮอดคิดฮอดอีหลาตาล อันทีมยักษ์เขามาอาบน้ำกันดอก <laughs> ปอมแปมมาปอมแปมมาทุกคนปอมแปมมา ส่งกำลังใจให้ปอมแปมนะคะ อีกบุคคลหนึ่งที่ ชื่นชมนะคะ น้องเป็นคนที่บ่ปากบ่เว้า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน้าที่หยัง เฮ็ดอย่างเดียว หลาเกือบตุยว่าซั่น
นั่นล่ะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ ต่างมีความคิดเห็นว่าจังใด เนาะเม่นคุยกันใต้คลิปเบิ่งครับเม่นคุยกันใต้คลิปเบิ่งเนาะ นะครับ กับคำเว้าคำจา นะครับของยังยักษ์หมิวของน้องหมิวรัชฎาพรในขณะที่ กำลังเดินทางครับจะไปงาน ล่ำนะครับอยู่ทางยโสธรนะครับทางบ้านกุดจอม เนาะกุดจอมแม่นบ่ นะครับทางยโสธร นะฮะ ก็ได้ไลฟ์สด นะครับ คุยกับ FC แฟนคลับนะครับ FC แฟนคลับก็ตั้งเข้าไป ให้กำลังใจดีๆนะครับรวมแล้ว FC แฟนคลับก็มาจาก FC มาจาก FC อีหลาน้อยนะครับทุกคนก็บอกว่าFC น้องอุ๋งอิ๋ง FC อีหลาน้อยมาให้กำลังใจน้องมิวก็ได้ขอบคุณ นะครับแล้วก็เว้าฮอดอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งน้ำพร้อม เนาะแล้วก็ มีคอมเมนต์มีช่วงนะครับที่ว่านั่นล่ะ นะฮะ ที่ป๋อมแปมนะครับได้เข้าไปไล่ นะครับได้ไปเม่นในช่วงที่น้องมิวครับได้ทำการไลฟ์สดอยู่นั่น นะครับ น้องมิวก็ด้วยความดีอกดีใจเนาะนะครับน้องป๋อมแปมครับ ก็เป็นน้องฮัก ของน้องมิวอีกคนหนึ่ง นะครับ ถึงได้กล่าวกับ น้องป๋อมแปมถึงได้กล่าวออกไลฟ์สด นะครับบอกพ่อพ่อแม่แม่ FC ผู้ที่เบิ่งกันอยู่ว่าน้องป๋อมแปมเนี่ย นะครับเป็นเด็กน้อยที่น่าฮักครับ เนาะเป็นเด็กน้อยที่น่าฮักผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ใช้เฮ็ดอันใดครับ ป๋อมแป๋มครับ บ่เคยมีข้อแม้ เฮ็ดเบิดซุอย่าง เฮ็ดเบิดซุแนว เฮ็ดตลอดนะครับ อันนี้ผมก็ยอมรับว่าเป็นดังคำเว้าคำจาครับ ของน้องหมิวเว้าอยู่เด้ กับป๋อมแป๋มเนี่ย ตามที่ผมติดตามครับ บ่ว่าสิเป็นน้องหมิวหรือว่าสิป๋อมแป๋ม ตั้งแต่ก่อนน้องป๋อมแป๋มสิโยกย้ายครับ ให้มาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ อีหล่าป๋อมแป๋มก็ได้อยู่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นอีกหนึ่งศิลปินครับ ตั้งแต่มื้อแรกมาออดิชั่นครับ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ร่วมชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อีหล่าน้อยป๋อมแป๋มครับ เป็นคนที่ขยันครับ และกับผู้นี้แหละครับพี่น้องครับ อีหล่าป๋อมแป๋มนี่แหละที่นะครับ คอยซัพพอร์ต หรือว่าสิเป็นบางช่วงบางตอน อีหล่าป๋อมแป๋มเนี่ยจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ของพ่อๆแม่ๆ FC ตลอด มีหยังครับจะซอยซัพพอร์ต ซอยดูแลอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ถือว่าเป็นศิลปินที่น่ายกย่อง ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งครับ ที่มีน้ำสุ้มน้ำเสียง แล้วก็มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีความน่ารักครับ อยู่ในโต ซึ่งอีหล่าน้อยป๋อมแป๋มครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปินครับ เป็นศิลปินในเรื่องของหมอลองหมอลำนี่มาก่อนเนาะนะครับ ก่อนสิมาออดิชั่นนะครับ อยู่แล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะครับ กับทีมงานผู้บริหารได้เอามาสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ มาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อน ก่อนสิโยกย้ายไปสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ในโอกาสต่อมานั้นเนาะ ป๋อมแป๋มครับ เป็นเด็กน้อยที่บ่ปากบ่เว้าคือจั่งไอ้น้องหมิวว่านะครับ ใช้หยังเฮ็ด บอกหยังเฮ็ดนำ คุณนำบอกกอนำครู เฮ็ดนำตลอดนะฮะ สิ่งที่น้องป๋อมแป๋มครับ มี FC แฟนคลับ สิ่งที่น้องป๋อมแป๋มครับ มีคนฮักคนหอมครับ หลายขึ้นทุกมื้อ หลายขึ้นทุกมื้อ อีกหนึ่งคนเด้ครับนี่ น้องป๋อมแป๋มนี่ อีกหนึ่งคนครับ ที่มี FC แฟนคลับ มีพ่อฮักแม่ฮัก ที่คอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุน และก็เป็นที่รักของทีมงานในองค์กร สู่คนเลยครับ ป๋อมแป๋ม เพราะนางคิดดีทำดีครับ บ่มีเงื่อนไข บ่มีข้อแม้ สู้เวียกสู้งานครับ สู้เวียกสู้งาน ยอมรับว่าอีหล่าป๋อมแป๋มนี่เป็นคน เป็นศิลปิน หรือว่าเป็นบุคคลที่สู้เวียกสู้งาน เป็นเด็กน้อยที่มีความรับผิดชอบสูงเลยทีเดียวนะฮะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการเฮ็ดช่อง เอาว่าง่ายๆ นะครับ นี่แหละครับ คือการคิดดีทำดีครับ ผมบอกว่า คนที่คอยดูแลซัพพอร์ตกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ผลอานิสงส์ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิส่งให้นะครับ ซึ่งเฮ็ดช่องพี่น้องครับ โอ้โห ต่างคนต่างเข้าไปติดตามต่างคนต่างเข้าไปให้กำลังใจอีหลาป๋อมแป๋มนะครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินครับที่น่ายกย่องนะครับจนน้องหมิวเองก็ได้ยกย่องนะครับได้เว้าได้ว่าเพราะว่าเป็นเด็กน้อยที่น่าฮักเนาะอันนี้ก็ผมเชื่อแน่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เบิ่งกันอยู่ตรงนี้ครับและกับผู้ที่ติดตามน้องป๋อมแป๋มมากก็คงจะมีความรู้สึกนะครับหรือว่าเท่าเว้าต่อหน้าป๋อมแป๋มได้เนี่ยก็คงจะเว้าลักษณะคำเว้าเดียวกันนั่นบ่พี่น้องว่าแล้วนางยักษ์หมิวครับหรือว่าน้องหมิวครับรัชฎาพรเนี่ยก็คือกันครับพี่น้องครับตามที่น้องเขามาสมัครเนาะมาออดิชั่นมาสมัครนะครับและกับบอสโจได้รับเนาะน้องหมิวก็เป็นศิลปินครับเป็นอีกคนหนึ่งที่น่ายกย่องเป็นศิลปินที่มีความรับผิดชอบนะครับในเรื่องผลงานและก็ในช่วงบางช่วงบางตอนครับน้องหมิวที่ได้เว้าทางไลฟ์สดนี่ก็เป็นแบบถ้าเป็นพ่อแม่ FC หรือว่า FC ที่ติดตามน้องผมว่ามีความรู้สึกที่แบบแหมมันมีความสุขอะซึ่งน้องหมิวให้การเคารพให้การนับถือพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนครับน้องหมิวถึงได้บอกเลยว่าส่วนที่น้องหมิวไปล่ำเนี่ยนะครับกันนึกถึงนะครับนึกถึงหัวใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่คอยเบิงนึกถึงหัวใจของวงนะครับซึ่งเป็นคำเว้าคำจาครับพี่น้องครับของคนที่มีความคิดมีความอ่านนะครับมีความใส่ใจครับในอาชีพของเจ้าของนะครับถึงน้องมิวจะออกไปเพราะว่าน้องมิวออกไปอย่างไปล่ำก็คือเป็นช่วงเป็นล่ำซิ่งนะครับเป็นล่ำซิ่งในช่วงที่น้องมิวก่อนจะเข้ามาสังกัดลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละนะครับก็มีงานจ้างงานรับไว้นะครับในบางส่วนนะครับบางคนก็ถามว่าเอ๊ะน้องมิวทิ้งไปเนี่ยทิ้งงานไปทิ้งวงไปเนี่ยบอสหูจักบอผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหูจักบอนะครับน้องมิวเองก็ได้บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่น้องมิวรับงานลำซิ่งไว้นะครับก็ต้องไปสานต่อให้มันบ่ให้มันเสียงานเนาะบ่ให้มันเสียงานบ่ให้มันเสียเจ้าของนะครับสิ่งที่น้องมิวไปก็บ่ได้ไปโดยพลการนะครับน้องมิวเพิ่นน้องมิวก็ได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้คุยกับบอสโจนะครับได้ขออนุญาตนะครับบ่ว่าสิไปโดยพลการโดยที่บ่บอกบ่กล่าวนะครับหลายคนก็หลายเว้าหลายคนก็หลายว่าเนาะซึ่งภายในนะครับขององค์กรเพิ่นนะครับน้องมิวก็เป็นผู้ที่บ่ ไปเฮ็ดหยังโดยที่พลการนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีคำชี้แจง มีคำที่ออกจากปากผู้บริหารตัดสินใจว่าไปได้เฮ็ดได้จังไปเฮ็ดจังไปทำกัน และก็ลำซิ่งที่น้องมิวเนี่ยไปทางยโสนะครับ ก็คือลำคู่กับพระเอกเข็มนะครับ ก็ได้ขอพระเอกเข็มไปลำคู่นะครับ เนื่องจากว่าคู่ลำซิ่งของน้องมิวครับติดปัญหาในการเดินทางระยะทางมันไกลนะครับบ่สามารถสิมาได้ก็คือมันก็สิบ่มีผู้ลำแทนเนาะลำซิ่งก็ต้องมีคู่แม่นบ่นะครับ พอดีพี่เข็มระหว่างก็เลยโทรนะครับให้พระเอกเข็มนะครับมาลำซิ่งใส่ลำซิ่งอยู่แล้วนะครับ พระเอกเข็มกมลชัยนะครับ กับน้องมิวรัชฎาพรครับพี่น้องครับแม่อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเด้อีกหนึ่งสิ่งคือกันอยากให้เห็นบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกสักหนึ่งรอบนะครับรำซิ่งโชว์แบบเสดิร์ดเสดิร์ดนะครับ ระหว่างเข็มกมลชัยกับนางเอกมิวรัชฎาพรทิ้งคาบยักษ์ไว้จักหน่อยนึงขึ้นลำซิ่งเกี่ยวกันกับพระเอกเข็มเบิงป่ะเนาะพ่อแม่แม่ FC ว่าจังใดผมว่าน่าสิคักอยู่ได้เนาะนะฮะน่าสนับสนุนเลยพี่น้องครับ ศิลปินครับศิลปินทั้งสองคนเนี่ยนะครับน้องโดยเฉพาะน้องมิวกับเป็น character เจ้าของที่เด่นชัดครับนะฮะเป็น character ที่เด่นชัดได้พี่น้องครับ นี่ล่ะเป็นหยังครับบอสโจถึงเฮ็ดเพลงให้นะครับน้องมิวครับเป็นถ้าเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กฮ้อนมาแล้วครับ ถ้าตีเหล็กมันก็ต้องตีย่ามฮ้อนนะถามว่าได้ผลบ่ครับ ได้ผลครับพี่น้องครับ ด้วย character ที่เด่นชัด ด้วยบุคลิกที่เด่นชัด ด้วยน้ำซุ้มน้ำเสียงที่เด่นชัด ผู้บริหารถึงมองเห็นครับเอาจัดเพลงให้ออกซิงเกิลให้นะครับ ตีเหล็กมันก็ต้องตีหัวตอนฮ้อนทุบตอนฮ้อนได้ผลครับพี่น้องครับ ยอดวิวปัง เป็นที่รู้จักนะครับ ของ FC Fan Club เพิ่มขึ้นไปอีก โอ้โหถล่มทลายนะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ กับนักร้องนะครับบอนวาสิร้องได้นะครับร้องแมนนะครับ โดยทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันต้องร่วมกันครับ มันต้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะโตน้องมิวก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะโตน้องป๋อมแป๋มนะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะโตครับพี่น้องน่าสนับสนุนนะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณแรงใจครับพี่น้องครับขอบคุณแรงใจพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับครับที่เขามาเบิ่งคลิปตรงนี้กันเนาะนะครับมีความคิดเห็นมีคำบอกคำจาแบบใดครับพี่น้องครับเม่นคุยกันใต้คลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ